โอ้ คือเอารถข่อยมาจอด ไว้นี่วะเอาไปจอดเฮียนข่อยไหม <laughs> หยังคือใส่หัว ว่าอยากได้เลย
คิดดูเลยรถของว่าแล้วทุกของ
โอ้ คืองามเตะ อิหยัง อ้าวสวัสดีครับ
วันนี้น้องก็มาหาถึงบ้านเลยค่ะรถเดินทางมาไกลมากนะคะ หันหลังหันหลังเลย หันหันหน้าเลยทุก เนี่ยค่ะน้องก็มาหาถึงบ้านเลยนะคะ
จะไปดูสปเลยครับ อ่า โอ้ย เฮ็ดสวยเราอีหยัง
ว่าไหน
ฮะ
ว่าจะไหนครับ
โอ้ยมาชมรถใหม่เนาะ
โอ้ย
ได้ยินข่าวว่าซื้อรถใหม่ก็เลยมาเบิ่งโอ้ดิ
พูดรถไม่พูด
นี่แหละว่าไม่นี่
นี่แล้วนี่แล้วเนาะ
กำลังอันนี้กำลังกำลังมุ่ง
ฟาดคือถอดหลายเถอะ
ฮะ
คือถอดหลายเถอะ
บ่หลายยังไงหักเบิดเนาะ
เฮ้ย
ก็ต้องแบบ
ตกใจเบิด
เดี๋ยวอาจารย์ อัน คนมีวิชาความรู้เรื่องคู่บตานะ
มั่วคือกันล่ะ
เอาขายไปซื้อบุญใด
ฮะ
ซื้อเอามายัง
ซื้อรถไถ
เอาแสดงว่าอินเตอร์ตัวนี้ขายรถเกียวสองพัน
เออ ยังอยู่ยังไปเกี่ยวเขาอยู่ของอยู่ขั้นหนึ่ง
รถเกียวดีบอสถึงขาย
ฮะ
ขายให้หนัง
ดีครับ ดีดีดี
ดีแล้วก็ขายตรงนี้
เอ้าสวัสดีครับทางแกป้าด ถึงเลขอีหยังก็ซื้อรถหลายคันเถอะ
ซื้อรถไฟแดงไทยบ่ขึ้นเป็นได้ล่ะการตลาดเขาดีมั้
เออ
ว่าไหน
มือ
มื่น
มือดำกับซ้ำในเงินเนาะ
มื่นหัวเขาน่าจะเศร้าหัวเขามานั่ม
ไปยัง
มาซอยมาทายให้นั่ม
เออ
มันนู่นเลย เอาตู้เบา
ตู้ตู้เบา เออเสียหายเบิด
โอ้มึงมึงสะนี่
โอ้สากุญแจมาสิฮะเห็นบอกว่านะ เสียจังไหนมันนี่
ดื้อลงเฮ็ดไหมครับ
เอาเคียงออกเลยนะ ปาด
เมื่อการก็เป็นเครื่องใน
ของแท้วะ
มาเลย
คือไปเฮ็ดอยู่พุ่น
ข้อตัวนี้ไม่ดีหัก
ขี่มาหยังพี่
เขาดามที่เจ้าของเจ้า เขาดามมาไปถึงกัน
ใส่
ผมก็เห็นเขาพูดว่าต้องจับมัน
โอ้ยบ่ทันเห็นหยังดอกดิ
ถ้าเขาเฮ็ดอะไรมันจะ
โอ้ ของข่อยเฮ็ดใหม่เลยแหล้ว
เป็นพวกไม่
เออขึ้นเสานี่ไม่เอาเป็นท่อนเดียวเลย
มันมาหักกันเนาะ
อืมมันก็ดีเลยล่ะดีอยู่เลยล่ะ
อันนี้มันหักเลย
ฮักเดี๋ยวก็ฮัก ปั๊มมีหยังมาหลายแท้
บอมเบอร์ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ยังนี่ยกข้อบ่
ไม่ก็ ใหญ่วะใหญ่วะ ที่ผ่านแล้ว
โอ้ซื้อมาแยกอะไรขายกับคุ้มแล้วนี่
จักเรียนมอง
โอ้
เกินแต่ใส่เกลือบูดมาก
ของแท้ของแท้สปนี่คือบ่เฮ็ดได้คือบ่เฮ็ดทางใน
เด้ รถใหญ่เด้
พี่ ใส่
เอาอีกขั้นหนึ่งมาเฮ็ดเด้
ใส่รถไอ้ดมนะ
แม่นจอดที่สุด เดี๋ยวขอตัดตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
โอ้ยก็บ่เอากันไกลดอกนะ เออขับเองเลยดีบ่ดิ
นะหาคนขับอยู่ นี่วะฝีมือดี
ขับเองเลย บ่มีแล้วแต่คือคันอยู่บ้านยังหายากอยู่ ตั้งแต่ปีกายยังได้ขับเองเนาะ
ๆสร้างผมก็สร้างผมก็
มันบ่มาดอก
โอ้ยแล้วอยู่เข้าไปแรงได้เลย
จัดเลย
ไปมาดูตอนเสร็จครับอาจจะลกกว่านี้ก็ได้
คอยมาดูตอนเสียบครับ
เออ ไปกินเขากันกูจะลงกัน เอาเลยเอา กินแล้ว กินแล้ว ลงมา
คือนาฬิกาลั่นเลยวะเขาเห็นตัวเขาพอดีเลยทำไมจะเป่าลงเป่าลงเดี๋ยวต้องเอาไปโค้งมันยก เนี่ยตัวนี้เขาเอาไปโค้งยก ตัวเพียงตัวยังเขาโจมเอาเอง
โอ้
เห็นมันอยากมาเขาเหรียญใหญ่เนาะ
อันนี้จามใส่กันรุดแล้วตัวนี้ตัดออกหมดแล้ว
เออ เอาไปโค้งมันยกให้เขาด่าไอ้โง่นะ
<laughs>
เอาหลอกเลยหลอกคู่กันเลยพอดีเลยหลอกเขา ไปอ่ะมือ
แก้เลยได้หรอ เริ่มแก้เลย แก้บอก
เดี๋ยวไอ้หมูไอ้การ
นี่นี่นี่โอ้อันนี้ไอเดียดีว่ะ
มากบ่
เออ เขาต่อเผาบ่โอ้
แม่บอก
ต่อเลยอันนี้
เออมันเป็นแอกซุปเอาเนาะ
เออมันเป็นคือตัวดีโมเมนต์
เออนี่นี่
อ๋อมันซุปเอา
ไอเดียดีนี่เป็นจังซี่แหละ
เป็นคล้ายๆกันเลย
แต่ว่ามันสิมีมันสิมีมันสิมีโซ่มาตรงนี้
มันมีคนโหลดยาวมาเลยเหรอ
คือคืออันนี้คือ
นี่บอลรถเกี่ยว
ฮะ
เหลือขั้นหนึ่งพ่อ
บอ
จิ้มแล้วเนาะ
อือ
โอ้ เอารุ่นไหนทำไมรถไหนที่เก่า ก็ดีเลย ไปไงว่าไงดีนะ
โอ้ยสัตว์ซื้อมาบ่ได้รับจ้างเนาะ เฮ็ดแต่ของเจ้าของไหม รับจ้างกับพวกปานนั้นแหละก็ก็เก๊ก
อันนี้เดี๋ยวทุ่นขึ้นภายในสามเดือน
ๆนี่นะ
ถ่ายคลิปนะ
อ๋อถ่ายคลิป
โมเมนต์เดียว
โอ้ถ่ายคลิปก็ได้ขึ้นแล้วนี่
เก็บอะไรเอาอะไรไม่
โอ้ สปไหมว่าซื้อ ได้ช่วงล่าง ช่วงล่างก็เฮ็ดใหม่ๆเลยตัวนี้ โอ้ ปาดโมเล่ สุดยอดอีหลี อู้เขาผมกันครับ มาแต่เมืองครับ อ๋อนี่เขาไม่ได้ปั่นตรงนี้ครับ ปกติ ปกติ ของคูปตาจะเป็นสายพานมาจากเครื่องฝั่งนั้นครับแล้วก็มาปั่นพัดลมตรงนี้ ปั่นพัดลมตรงนี้แล้วก็ไปปั่นทางพุ่นขึ้นไปปั่น อ่า ตัวนวด นี่ครับแต่ว่ามักอันนี้ครับไอเดียดี โอ้ยขันมีโรงกลึงผมก็สิเฮ็ดเองแหละ บ่มีโรงกลึงไปจ้างเขาเฮ็ดมันก็ยากครับบ่ยากเด้ครับโรงกลึงนี่ มีโรงกลึงปานมีเครื่องบินน่ะโลดบ่นำยากยาก คันผมมีผมก็สิว่าสิดัดแปลงจั่งซี้แล้วมันโอ้ อันมันเป็นดอกจอกอยู่หม้องนี้มันเสียดูครับ เดี๋ยวก็ดอกจอกแตกเดี๋ยวก็โซ่หม้องนี้ขาด มันจะไม่มีเฟืองอีก มีเฟืองฮะ บ่ มันสิมีเฟืองครับเฟืองแล้วก็บัดนี้ มันเป็นเฟืองละเอียดเนาะลางเที่ยมันก็รูดครับ ใช้งานหนักๆมันก็รูด อันนี้ถือว่า ไอเดียดีครับ เป็นตาเฮ็ดนำอยู่ เป็นตาเฮ็ดนำอยู่ คันมีอันนั่นต่อเพลาดอกว่านี่เขาก็ใส่ตุ๊กตาข้างล่างครับ เชื่อมเหล็กฉาบ ให้ใส่ตุ๊กตา จับเพลา ได้เครื่องก็กินขาดแล้วครับโอ้โหสมพรนี่ ซื้อรถจังได๋ซื้อ รถได้ดีแท้ เช็คอีกจัก ห้าหกหมื่น รถไม่กับรถไม่นะครับ โควต้าไม่นี่ ผมมานี่ อายอ่ะ อืมลองนั่งกันเอาเลยครับ เอาเลย เอาเลย เชิญเสียบ เดี๋ยวไปเบิ่งเขาก่อน ได้หยังกิน เอาเลยผมกินแล้ว ทุ่มไปสัก แสนหนึ่งนี่ดีเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว จะพาตามไปดูเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ช่างกินข้าวก่อน สวัสดีครับ